ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราไม่ทิ้งกันนะคะ ต้องร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือกัน คนทางภาคเหนือนะคะ คนเชียงใหม่เชียงราย เชียงรายเนี่ยโดนเยอะมากๆเลยนะคะ น้ำป่ามันทะลักมานะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือกันค่ะนะคะ เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว เราคนไทยหลายหน่วยงานก็ไปช่วยกันนะคะ ช่วยกันได้หลายรูปแบบค่ะ กดติดตามนะคะ กดติดตามและตามมาฟังค่ะ ว่าวันนี้เราคิดวิธีที่จะช่วยอะไรเขาได้บ้าง และเรามีเรื่องอะไรจะคุยกัน ตามมาชมค่ะ ตามมาชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าชื่นชอบค่ะ มาค่ะ มาฟังกัน มาชมกันค่ะ
สวัสดีทักทายกันนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่สถานการณ์น้ำยัง คับขันอยู่นะคะ ที่เราบอกว่า เตือนไปเมื่อวันก่อนว่าพายุ เบบาคินมันเข้ามานะคะ ก็ เวียดนามเขาอ่วมแล้วก็มาถึงเมืองไทยเข้าเขตไทยก็คือหนองคายอะไรเนี่ยก็โดนเยอะนะคะ จะเริ่มหนักเข้ามาเนี่ยทุกคนก็ ระวังกันนะคะ จัดเสื้อผ้าให้สวยๆกัน ก็ระวังกันแล้วก็ มีหลายๆที่นะคะ ก็ รับบริจาคทั้งเงินทั้งข้าวของนะคะ แต่ตอนนี้เป็นเงินเนี่ยดีที่สุด เพราะว่าสามารถเอาไปซื้อสิ่งของไม่ต้องบรรทุกอะไรไปซื้อสิ่งของแล้วไปส่งให้ใกล้ๆเลยอย่างเงี้ยง่ายกว่า เพราะข้าวของเสื้อผ้าอะไรตอนนี้มันคงจำเป็นน้อยกว่าเงินสดแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ไปซื้ออาหารนะคะ ทุกที่รับบริจาคกันหมดนะคะ ใครช่วยอะไรได้ยังไงก็ช่วยนะคะ เราก็ช่วย แล้วก็ส่งใจไปหานะคะ ส่งใจไปช่วยมากๆเลย วันนี้ก็คงจะไม่มีการคุยแบบสนุกสนาน เพราะว่าเราก็ต้อง คิดถึงใจเขาใจเรานะคะ เพื่อนกันก็ส่งกำลังใจไปช่วยด้วย แล้วก็ ส่งเงินทองข้าวของไปช่วยนะคะ ก็อีกสักระยะหนึ่งอาจจะมาถึงกรุงเทพนะคะ ก็ คงได้อีกสักหนึ่งอาทิตย์นะถึงจะมาถึงกรุงเทพ แต่กรุงเทพก็จะเป็นหางๆไปแล้วก็ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อย่างในกรุงเทพนะก็ พื้นที่ชั้นในเขาก็จะเป็นคอนโดสูงๆหมดก็น้ำไม่ท่วมแต่ถ้าเป็นพื้นที่ด้านนอกอย่างที่เคยท่วมมาตลอดเนี่ยนนทบุรี <coughs> แล้วก็ไปทางแถบ อะไรเนี่ยหนองปลาเค้าหนองปลาดุกอะไรนั่นน่ะตรงนั้นน่ะท่วมแน่นอนเพราะว่าเป็นพื้นที่ต่ำที่เดิมเขาเป็นสวนเป็นไร่เป็นนาเป็นอะไรที่ว่าเป็นเลี้ยงปลาจับปลาเขาขุดหน้าดินกันไปขายตรงนั้นน่ะมันก็จะท่วมแน่นอนและเดี๋ยวนี้ไปสร้างบ้านจัดสรรกันตรงนั้นน่ะมันก็เลยหนีไม่พ้นที่จะต้องน้ำท่วมนะคะแล้วพอน้ำท่วมก็เยอะถึงเอวถึงหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เตรียมพร้อม <laughs> ถ้ารู้แต่เนิ่นๆก็เตรียมพร้อมอพยพขึ้นที่สูงนะคะเอาข้าวของที่สำคัญสำคัญเครื่องไฟฟ้าตู้เย็นเครื่องซักผ้าอะไรน่ะยกขึ้นเพราะว่าเวลาน้ำมาเนี่ยมันมาพร้อมกับโคลนนะคะอย่างที่เห็นในโทรทัศน์แล้วเนี่ยรถที่ถูกน้ำท่วมน่ะกลายเป็นเสียหายหมดเลย ดินโคลนมันเข้าไปในรถเยอะมาก ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็เข้าไปในห้องเครื่องเนี่ยเสียนะคะต้องไปถ่ายน้ำมันออกไปล้างเครื่องอะไรเป็นเรื่องใหญ่เลย สำหรับคนมีรถป้ายแดงหรือที่เพิ่งออกรถมาใหม่ๆสักปี2ปีเนี่ยเสียหายมากค่ะมันก็คงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะเพราะถ้าไปรื้อเอาออกมาเนี่ยทุกอย่างถ้ารื้อออกมาเนี่ยมันใส่กลับเข้าไปไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ก็เอาใจช่วยค่ะยังมีภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยจะตามมาอีกเยอะเลยนะคะหลังจากน้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็คุยเรื่องเครียด แต่หัวเรื่องเลยนะคะต้นเรื่องเลย มันก็เป็นความจำเป็นเป็นความจริง <laughs> เป็นความจริงของชีวิตในตอนนี้เลยนะคะไม่พูดก็ไม่ได้ จะเป็นคนโลกสวยคุยแต่เรื่องดีหรือเรื่องตัวเองเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องและไม่ใช่เวลานะคะเราก็ส่งใจไปช่วยค่ะ ก็ส่งใจไปช่วยแล้วก็ ทำอะไรที่ทำได้ก็จะทำนะคะก็แนะนำ สำหรับคนที่ยังมาไม่ถึงก็แนะนำให้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะคะ ถ้าเราเตรียมตัวดีเราก็จะบาดเจ็บน้อยเราก็จะเสียหายน้อยนะคะ คนที่ถ้า มีสตังค์หน่อยแล้วเขามีบ้านอยู่ในกรุงเทพเพราะหลายคนก็จะมี อยู่ต่างจังหวัดก็จริงแต่ก็มาซื้อคอนโดซื้อบ้านไว้ที่กรุงเทพเนี่ย ก็อพยพมาก่อนนะคะอพยพมีหลายคนนะคะเพราะเท่าที่รู้เนี่ยเขามาซื้อคอนโดทิ้งไว้ในกรุงเทพสำหรับให้ลูกมาเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาอยู่กับลูกกับเต้าได้นะคะอพยพหนีความที่จะต้องลำบากลำบนตรงนั้นไปก่อนแล้วก็บ้านก็ปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะอะไรที่ยกเก็บไว้ได้ ขึ้นที่สูงได้ก็ขึ้นไปก่อนแล้วเราก็เอาตัวเองให้รอดมาอยู่ในกรุงเทพไปก่อนชั่วครั้งชั่วคราวสักอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เหตุการณ์มันสงบเนี่ย เราจะได้ถ้าเราแข็งแรงเราแข็งแกร่งเราก็สามารถที่จะกลับไปช่วยเหลือ ตรงพื้นที่ที่เขาต้องการความช่วยเหลือได้ดีกว่าที่เราจะเป็นผู้ประสบอุทกภัยอุบัติภัยอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งคนมันจะทำให้จำนวนผู้ต้องการความช่วยเหลือมันเยอะขึ้นนะคะอะไรที่ทำได้หนีได้ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงมาก่อนนะคะเพื่อจะได้แข็งแรงพอที่จะกลับไปช่วยพื้นที่ตรงนั้นนะคะ เท่าที่ทราบเนี่ยมีหลายคนนะคะหลายๆคนหลายๆจังหวัดเนี่ยที่เขามาซื้อ คอนโดซื้อบ้านอยู่ในกรุงเทพ ถ้าบ้านมันก็จะราคาแพงกว่าคอนโดเยอะนะคะบ้านมันก็หลัก5 ล้าน10 ล้านแต่ถ้าคอนโดก็อยู่ประมาณล้านหนึ่งอะไรเงี้ยหรือใกล้ๆล้านนะคะ ที่มีพื้นที่อยู่ได้หลายคนหน่อยนะถ้าเป็นพื้นที่เล็กๆเนี้ย28 29 ตารางวาเนี่ยมันก็อยู่หลายคนไม่ได้นะคะนั่นแหละถ้าเรามาลงทุนไว้เนี่ยเราก็สามารถจะหนีร้อนมาพึ่งเย็นได้ก่อนนะคะเพราะที่เท่าที่ทราบเนี่ยมีหลายคนมากๆที่แข็งแกร่งแล้วก็ทำทางเอาไว้แล้วทำทางหนีทีไล่เขาเรียกว่าทางหนีทีไล่คือไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะเนี่ยคนเราอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะเตรียมอะไรได้ก็เตรียมมีเงินมีทองก็มาซื้ออะไรเนี่ยที่เป็น ข้าวของสำคัญที่จะไว้ใช้ได้เพราะว่าของอย่างเงี้ยมันไม่เน่าไม่เสีย นะคะแล้วเราไปเล่นหุ้นลงทุนเนี่ยเราอาจจะเสีย นะคะถ้าคนถ้าไม่รู้แล้วคิดว่ามีเงินแล้วไปเล่นหุ้นไปตามเขาเนี่ยมันไม่ได้หุ้นมันมีขึ้นมีลงนะคะซื้อปุ๊บบางทีลงปั๊บเลยก็มีนะคะเรามีเงินน้อยอย่าไปตามเศรษฐีเศรษฐีเขามีเงินมากแล้วเขาไม่ได้ซื้อ พันสองพันเขาซื้อก็เป็นแสนเป็นล้านนะคะแล้วเขาก็กำหนดทิศทางได้ เคยเห็นแล้วว่ามีสตางค์ไม่มากเก็บหอมรอมริบแล้วเราก็บอกโอ๊ยคิดได้ ไปลงหุ้นเสร็จแล้วอีกสักเนี่ยไม่เท่าไหร่ก็มาคนที่แกชอบเล่าเรื่องทุกเรื่องยากนะคะ เราก็บอก แกคิดยังไงเนี่ยแล้วมาบอกว่าหมดแล้วหุ้นมันตกก็บอกถ้าเผื่อไม่เคยเล่นเนี่ยไม่ใช่คนอยู่ในแวดวงเนี้ยอย่าเข้าไปเลยเขาเรียกว่าแมงเม่านะคะภาษาศัพท์นักเล่นหุ้นเราก็เคยเล่นอยู่พักหนึ่งเพราะเมื่อก่อนในที่ทำงานเขาเล่นกันหมดหัวหน้าเขาจะมีเงินเป็นพอร์ตฝากไว้เนี่ยแล้วเราก็ซื้อฝากเขาไปเราก็ตัวเล็กตัวน้อย เขามีเงินเป็น10 ล้านเขาซื้อได้เรามีเงินแค่หลักแสนเนี่ยแล้วไปมามันต้องใช้เวลาต้องนั่งเฝ้าแล้วต้องนั่งฟังไอ้นี่ไอ้นั่นมันขึ้นลงแล้วต้องฟังกันทั้งวันนะคะ คนเกษียณแล้วเนี่ยเขาก็ไปอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์เลยเขาเปิดห้องให้นั่งฟังมีกาแฟให้ทานเนี่ย แล้วก็อย่าไว้ใจกันบางทีคุยกันกับอย่างเงี้ยพอเราคุยไปคนเขาฟังปุ๊บเขาไป ซื้อบ้างหรือเขาไปเทขายอย่างเงี้ยเพราะว่า เราสูญเสียคือกำไรของเขาอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเรื่องพันอย่างเงี้ยต้องเป็นคนที่เก่งพอสมควรแล้วมีเงินถุงเงินถังเงินเย็นด้วยไม่ใช่เงินร้อนเงินจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยไม่พอนะคะมันต้องเป็นเขาเรียกอะไรนะสมัยนี้เขาจะเรียกว่าโอมันนี่คือเศรษฐีเก่าที่มีเงินเยอะๆเงินเย็นเก็บไว้แล้วก็จะซื้ออะไรเงี้ยแต่เขาซื้อก็คือเงินเขาเหลือแล้วนะคะไม่ใช่เงินยังขาดหาวันกินวันอยู่อย่างเงี้ยแล้วไปเล่นเนี่ยแบบ ก็คือแมงเม่าแมงเม่าเลยนะคะ มีอะไรเข้ามา โอเคไม่มีอะไรสำคัญ <laughs> มีแทรกเข้ามานิดนึงก็บอกว่าเราต้องรู้ตัวเองว่าเราอยู่ในแวดวงไหนถ้าเราไม่ใช่แวดวงนักลงทุนนักเล่นหุ้นอย่าไปเล่นนะคะ ซื้อสิ่งที่ว่ามันจะพอกพูนเป็นประโยชน์แก่เราในอนาคตดีกว่าถ้ามีสตังค์ก็เนี่ยซื้อคอนโดก็ย่อมเยาวหน่อยถ้าซื้อบ้านก็แพงขึ้นไปหน่อยแล้วก็ค่อยๆผ่อน อย่างดูของคุณอะไรคุณเกต ตุรกีหรือคุณเกตอะไรที่แกไปได้สามี ต่างชาตินะคะแล้วอันนั้นเขามีเงินเนี่ยเขามาซื้อบ้านทิ้งไว้ เพราะเขาเห็นว่าสถานการณ์ที่ อะไรนะ จำไม่ จำไม่ได้แล้วว่าเขาอยู่ประเทศอะไรตุรกีหรืออะไรเนี่ยที่ว่ามันมีตึกถล่มนะคะเขาก็เลยนึกถึงว่าเขามีลูก2คนแล้วว่าอันนั้นน่ะเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีมีเงินแล้วก็มาซื้อบ้านเอาไว้ เพราะอย่างเมืองไทยเนี่ยมันไม่มีสงครามแรงขนาดนั้นนะคะแล้วก็ไม่มีตึกถล่มโครงสร้างเราดี อย่างตุรกีหรืออะไรเนี่ยเขาโครงสร้างเขาเป็นภูเขานะคะนั่นน่ะ ว่าเขาเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็ลงคือหน้าที่การงานเขาด้วยเพราะบอกที่เขาเล่าว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาก็ทำงานได้เพราะเขาทำงานออนไลน์สามีเขาทำงานออนไลน์สามีเขาก็เป็นพวกนักวิชาการอะไรเงี้ยเขาก็ใช้ชีวิตสบายๆนะคะเนี่ยเป็นการคิดที่ถูกลงทุนที่ถูกนะคะเงินเนี่ยมันจะงอกเงยซื้อบ้านเงินงอกเงยแต่ซื้อหุ้นเนี่ยมันตก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังประสบการณ์ของเรา ซื้อหุ้นการบินไทยไว้แหมทีแรกก็แย่งกันซื้อใหญ่พอเราได้ พอวันที่ได้เสร็จเราก็คิดต่อมาอ๋อไอ้ความดีใจหายไปแล้วกลายว่า มาลุ้นว่าหุ้นมันจะขึ้นหรือจะลง เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าดิ่งมาเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งการบินไทยต้องปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงกิจการมาอะไรพักอะไรเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็เนี่ยแล้วก็อะไรต่ออะไรใครก็เข้าไปแทรกแซงไปกินในการบินไทยเยอะแยะไปหมดแล้วถึงบอกว่าเราก็มีประสบการณ์แล้วเราก็ มีเล่นทั้งหมดประมาณ5ตัวนะคะนั่นน่ะแล้วทุกวันนี้ก็ยังถือใบหุ้นการบินไทยอยู่เลย <laughs> 200หรือ 20,000 หุ้นอะไรเนี่ยเพราะว่าตอนหลังเนี่ยมันตกมาเหลือแค่ 2-3 บาทเองมั้งคะเนี่ยที่พอปรับปรุงกิจการแล้วเราก็เลยไม่ต้องหวังเลยนะคะเนี่ย ก็เขายังมี lay off พนักงานออกเลยนะคะน้องสาวก็เพิ่งจะออกมาก็พอดี ได้อายุเขาพอดีเนี่ยนะคะเนี่ยแล้วก็โอเคเนี่ยทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงหมดนะคะเนี่ยพอคุยไปคุยมาหลายคลิปเข้าเราก็เริ่มเล่า ว่าwhat I am ขึ้นมาแล้วจริงๆแล้วก็ nobody นะคะเราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งในสังคมที่กว้างใหญ่ ก็แลกเปลี่ยนกันฟังนะคะเล่าให้ฟังก็ไม่ต้องรู้ลึกกันมากก็รู้อย่างนี้ก็พอแล้วนะคะวันนี้ก็คุยกันเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามชมและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณนะคะ ชื่นชอบก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ และมาเป็นเพื่อนกันค่ะ